เนื่องจากในคลิปที่แล้วมีข้อมูลที่ผิดพลาดบ้างเล็กน้อย ทางช่องผมขอรีเมคคลิปใหม่เพื่อบอกข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่านี้ โดยใช้แหล่งข้อมูลที่เป็นไปได้และน่าเชื่อถือมากที่สุด ในการอธิบายข้อมูลในคลิปนี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนสนุกต่อการรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผมในช่อง Nubla Collector ที วี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับขนาดและดีไซน์ของ T-Rex ทุกตัวในแฟรนไชส์ Jurassic Park นะครับ เนื่องจากในคลิปที่แล้วมีข้อมูลที่ผิดพลาดบ้างเล็กน้อย ทางคลิปนี้ถือว่าเป็นการรีเมคและอธิบายข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่านี้นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ก็คือป้าเร็กซี่ของเรานั่นเองนะครับ หรือชื่อจริงของเธอชื่อว่าโรเบต้านะครับ ซึ่งดีไซน์ของป้าเร็กซี่ในภาคนี้ก็คือมีกระโหลกที่ใหญ่ขนาดตัวที่บึกบึน กรามล่างค่อนข้างหนา แล้วก็มีขอบแหลมๆตรงขากรรไกร แล้วก็ฟันค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งหุ่น animatronic ของป้าเร็กซี่ในภาคนี้มีความสูงประมาณ ยี่สิบ ฟุต หรือประมาณ หก เมตร ความยาว สี่สิบ ฟุต หรือประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดในจักรวาลหนังนะครับ ป้ามีความสูงประมาณ สิบหก ฟุต หรือประมาณ สี่จุดแปดห้า เมตร ความยาว สี่สิบ ฟุต หรือประมาณ สิบสองจุดสาม เมตรนะครับ มากันที่ภาค Jurassic World กันบ้างนะครับ ซึ่งในภาค Jurassic World T-Rex ตัวนี้ก็คือ Rexy ตัวเดิมจาก Jurassic Park นั่นแหละครับ แต่ดีไซน์ของ Rexy ในภาคนี้นั้นค่อนข้างแตกต่างกับใน Jurassic Park มากพอสมควรเลยนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ กะโหลกของ Rexy ใน Jurassic World นั้นบางกว่าใน Jurassic Park มากพอสมควร มีฟันที่เล็กลง ซึ่งคาดว่าส่วนนี้น่าจะเป็นเพราะขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น ลำตัวผอมเพรียวไม่อ้วนเหมือนกับใน Jurassic Park ภาคแรก แล้วก็ไม่มีส่วนแหลมๆตรงข้างขากรรไกรแบบใน Jurassic Park นะครับ ซึ่งดีไซน์ที่เด่นที่สุดของป้าเร็กซี่ในภาคนี้ก็คือมีรอยแผลเป็นสีขาวที่เกิดจากการต่อสู้กับเวโลซิแรปเตอร์ใน Jurassic Park ภาคแรกนะครับ ซึ่ง ซี จี ไอ ในภาคแรกนั้นเห็นรอยเลือดไม่ชัดเลยทำให้ไม่เห็นรอยข่วนตอนที่แรปเตอร์ข่วนใน Jurassic Park ภาคแรก แต่จุดที่แรปเตอร์สัมผัสนั้นมีรอยแผลทุกจุดเหมือนกับใน Jurassic World เลยนะครับ ซึ่งผู้คนมักจะสับสนระหว่างรอยแผลของแรปเตอร์กับรอยแผลของ Indominus Rex ซึ่งการแยกแยะก็คือรอยแผลจากเวโลซิแรปเตอร์นั้นจะมีสีขาวเนื่องจากเป็นแผลที่เก่ามากกลายเป็นแผลเป็นไปแล้ว ก็จะไม่เห็นรอยเลือดแบบแผลสดนะครับ ในด้านรอยแผลของ Indominus Rex นั้นจะมีรอยสีแดงและเห็นรอยเลือดอย่างชัดเจนเนื่องจากเป็นแผลสดที่ได้มาใหม่ๆ ก็จะไม่เป็นรอยสีขาวอย่างแผลเป็นจากเวโลซิแรปเตอร์นะครับ ในด้านขนาดของ Rexy ในภาค Jurassic World นะครับ Rexy ในภาคนี้มีความสูงประมาณ สิบหก ฟุต สิบ นิ้ว หรือประมาณ ห้าจุดหนึ่งสาม เมตร มีความยาว สี่สิบสี่ ฟุต หรือประมาณ สิบสามจุดสี่ เมตรนะครับ แต่ก็มีหลายข้อมูลนะครับ บอกว่าเร็กซี่สูง สิบหก ฟุต ยาว สี่สิบ ฟุต ในภาค Jurassic World ซึ่งเว็บที่ว่าก็คือเว็บ Jurassic World Website ซึ่งเป็นเว็บแหล่งข้อมูลท่องเที่ยวในเกาะอิสลานูบลา แล้วก็เว็บ Dinosaur Protection Group ซึ่งทั้งสองเว็บนี้เป็นเว็บเดียวกัน แต่หลังจากที่ Jurassic World ปิดตัว ทางเว็บ Jurassic World Website ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Dinosaur Protection Group สำหรับองค์กรผู้พิทักษ์ไดโนเสาร์ของแคลร์เดียริงนางเอกใน Jurassic World นั่นเองนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่กล่าวว่า Rexy ใน Jurassic World สูง สิบหก ฟุต ยาว สี่สิบ ฟุต มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ขนาดที่เป็นไปได้ผมว่าน่าจะเป็นความสูง สิบหก ฟุต สิบ นิ้ว แล้วก็ยาว สี่สิบสี่ ฟุตนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ หลายข้อมูลรวมทั้ง Jurassic Park Fandom นั้นบอกว่า Rexy เป็น T-Rex ที่ใหญ่ที่สุดในแฟรนไชส์ Jurassic Park ถ้า Rexy มีขนาดตามที่ Dinosaur Protection Group บอกจริงๆ เท่ากับว่า Rexy ใน Jurassic World นั้นต้องมีขนาดเท่าบัคแล้วก็เล็กกว่าโดใน The Lost World นะครับ ฉะนั้นขนาดที่ Dinosaur Protection Group กล่าวไว้เป็นไปไม่ได้แน่นอน ต่อมาก็คือ Jurassic World Camp Cretaceous ที่ฉายใน Netflix นะครับ ซึ่ง Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสอง อี พี แรกนั้น เป็นเหตุการณ์หลังที่ Jurassic World ปิดประมาณ หนึ่ง วัน ส่วน อี พี เจ็ด และ อี พี แปด ที่ Rexy โผล่มา เป็นเหตุการณ์หลังที่ Jurassic World ปิดตัวประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ซึ่งดีไซน์ของ Rexy และขนาดของ Rexy ในภาค Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสอง นั้นไม่แตกต่างกับใน Jurassic World ภาคแรกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากผ่านไปไม่นานนัก แต่ก็น่าแปลกใจตรงที่ดีไซน์ของ Rexy ใน Jurassic World Camp Cretaceous นั้นไม่มีรอยแผลเป็นหรือรอยแผลสดจาก Raptor และ Indominus Rex เลยนะครับ ตัวป้านี่เนียนกริบเลยนะครับ ผมว่าที่เขาไม่ใส่รอยแผลน่าจะเป็นเพราะงบประมาณที่ไม่พอต่อการเพิ่มรอยแผลนะครับ ถึงมันจะเป็นแค่รายละเอียดเล็กน้อยสำหรับคนอื่นนะครับ แต่สำหรับผมมันเป็นรายละเอียดที่สำคัญมาก เนื่องจาก Jurassic World Camp Cretaceous นั้นเป็นจักรวาลที่ canon กับหนังนะครับ นั่นแปลว่า detail ทุกอย่างที่อยู่ในซีรีส์นี้ควรที่จะมีเหมือนกับในหนังนะครับ เพื่อที่จะได้ประติดประต่อกันได้ง่าย แล้วก็มีความสอดคล้องกับฉบับหนัง ต่อมาก็คือ Rexy ใน Jurassic World Fallen Kingdom นะครับ ซึ่ง Rexy ในภาคนี้นั้นดีไซน์ไม่แตกต่างกับในภาค Jurassic World มากเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือร่างกายที่บึกบึนมากกว่าเดิม แล้วก็กล้ามเนื้อที่มากขึ้นทำให้ดูมีพละกำลังแบบใน Jurassic Park ภาคแรกนะครับ ในด้านขนาดของ Rexy ในภาคนี้มีความสูงประมาณ สิบเจ็ด ฟุต หรือประมาณ ห้าจุดหนึ่งแปด เมตร มีความยาว สี่สิบสี่ ฟุต หรือประมาณ สิบสามจุดสี่ เมตรนะครับ ตอนนี้ของ Rexy ก็จบกันไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือภาค The Lost World Jurassic Park นะครับ ซึ่งภาค The Lost World นี้ผมจะขอเริ่มที่เจ้าบัคหรือเจ้า T-Rex ตัวผู้ในเรื่องนะครับ ซึ่งดีไซน์ของบัคใน The Lost World นั้นมีความคล้ายกับ Rexy ใน Jurassic Park ภาคแรกนะครับ แต่ก็จะมีเพิ่มมาก็คือเหนียงที่มากขึ้น ร่างกายที่กำยำ มีรอยแผลเป็นบนหน้า แล้วก็มีตัวสีเขียว มีลายสีดำพาดตามลำตัว ในด้านขนาดของบัคใน The Lost World นั้นมีความสูงประมาณ สิบหก ฟุต หรือประมาณ สี่จุดแปดห้า เมตร มีความยาว สี่สิบ ฟุต หรือประมาณ สิบสองจุดสาม เมตร เท่ากับ Rexy ใน Jurassic Park ภาคแรกเลยนะครับ มีเจ้าบัคแล้วก็ต้องมีเจ้าโดนะครับ สีภรรเมียของบัคนะครับ ซึ่งดีไซน์ของป้าโดในภาค The Lost World นั้นเป็นแบบเดียวกันกับ Rexy ใน Jurassic Park ภาคแรกเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ สีตัวของ Rexy นั้นจะมีตัวสีน้ำตาลเทา แล้วก็มีลายสีน้ำตาลดำพาดตามลำตัวเป็นเส้นๆ ส่วนของโดนั้นจะเป็นตัวสีน้ำตาลส้มออกอ่อนๆ แล้วก็มีลายสีดำพาดตามลำตัวแบบประปราย ในด้านขนาดนั้นป้าโดมีความสูงประมาณ สิบหก ฟุต หรือประมาณ สี่จุดแปดห้า เมตร มีความยาว สี่สิบสอง ฟุต หรือประมาณ สิบสองจุดแปด เมตรนะครับ แต่ก็มีแหล่งข้อมูล สองสาม แห่งนะครับที่บอกว่าลุงบัคนั้นสูง สิบแปด ฟุต ยาว สี่สิบ ฟุต ป้าโดนั้นสูง สิบเก้าจุดห้า ฟุต ยาว สี่สิบสาม ฟุต ซึ่งผมว่าไม่น่าเป็นไปได้แน่นอนนะครับ เนื่องจากแหล่งข้อมูลหลายแห่งบอกว่าเร็กซี่สูง สิบเจ็ด ฟุต ยาว สี่สิบสี่ ฟุต เป็น T-Rex ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแฟรนไชส์ Jurassic Park และในเมื่อ Rexy เป็น T-Rex ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแฟรนไชส์ เท่ากับว่าบัคและโดต้องมีขนาดที่เล็กกว่า Rexy ที่สูง สิบเจ็ด ฟุต ยาว สี่สิบสี่ ฟุตนะครับ ฉะนั้นขนาดที่ผมบอกไปข้างต้นว่าทั้งสองตัวนี้สูง สิบหก ฟุต นั้นเป็นขนาดที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ T-Rex ใน Jurassic Park ภาค สาม ที่โดนสไปโนหักคอตายนะครับ หรือที่เราเรียกกันบ่อยๆว่าไอ้เขียวนะครับ ซึ่งดีไซน์ของไอ้เขียวนั้นเป็นแบบเดียวกันกับบัคใน The Lost World นะครับ เนื่องจากตอนถ่ายทำนั้นใช้หุ่นตัวเดียวกันมาเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ จากบัคที่มีตัวสีเขียวเข้มแล้วก็มีลายสีดำนะครับ เป็นไอ้เขียวที่มีตัวสีเขียวอ่อนแล้วก็มีลายพาดสีเขียวเหลืองนะครับ ซึ่งขนาดของไอ้เขียวนั้นมีระบุไว้ใน size chart ของ Jurassic Park ภาค สาม นะครับ โดยขนาดของมันก็คือมีความสูง สิบสี่จุดห้า ฟุต หรือประมาณ สี่จุดสาม เมตรนะครับ และมีความยาวประมาณ สามสิบเจ็ด ฟุต หรือประมาณ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด เมตร เรื่องขนาดของ T-Rex ตัวนี้นั้นไม่มีประเด็นให้ถกเถียงอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากมีการยืนยันแล้วว่า T-Rex ตัวนี้เป็น T-Rex ที่ตัวเล็กที่สุดในบรรดา T-Rex ตัวเต็มวัยในแฟรนไชส์ Jurassic Park นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดีไซน์และขนาดของ T-Rex ทุกตัวในแฟรนไชส์ Jurassic Park นะครับ ส่วนตัวตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ Rexy นะครับ มันเป็น T-Rex ที่โด่งดังที่สุดในแฟรนไชส์ และเป็นไดโนเสาร์ที่อายุมากที่สุดในแฟรนไชส์ด้วยนะครับ มันเป็นไดโนเสาร์ตัวขวัญใจของแฟนๆ Jurassic Park หลายๆคน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบ T-Rex ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม